สวัสดีครับ ดีเพื่อนๆชาว YouTube ครับ อยู่กับต้น Channel อีกเช่นเคยครับ นี่ พามาดู MU4902 ครับตัวแรงครับ อันนี้ไม่มีผานหน้าครับ ไม่มีผานหน้าไม่มีใบมีดครับ นี่ไถคันนาครับผม มาดูเขาไถยังไง ผานหกครับไถคันนาฮะ คันนี้ล้อหน้ากว้างครับ โอ้โอ้ โอ้โอ้เพลงของเพลงเลย ไม่มีใบมีดครับต้องเอาลูกเหล็กถ่วงหน้าไว้ครับ ไม่งั้นหน้ามันจะเบาครับ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เอียงไปเอียงไป เฮ้ยเฮ้ย โอ้ เดี๋ยวรถเล่นท้ายยากครับ ทิดหมูเจอปลาไหลตัวใหญ่ครับโชว์ใหญ่เลย ก็ ผานหกก็ไถคันนาก็จะลำบากนิดหนึ่งครับ ถ้าผานสามก็ ง่ายหน่อย เอ๊ะทำไมถึงไม่มีใบมีดนะรุ่นนี้ ไถคันนาเขาก็จะปรับพื้นที่ให้มันเสมอกันครับ งู
สองตัวมาอย่างใหญ่เลย
งู โอ้
งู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 กดเจ้ย
โอ้
นี่ไปทางนี้ตัวหนึ่ง
งูอะไรวะ บัวสัน โอ้สองตัวครับ
มีสองตัวดิ
เนี่ยตัวหนึ่งอะตัวหนึ่งตัวผู้กับตัวเมีย
เฮ้ยเงียบเริ่มต้น ไงเซลพองไว้ดิ
อ่ากลัว นี่นะ ไล่ละเอ้ยเอ้ย จัดดิไม่เห็นจับใคร
จับหางมันมา รถจ้อย
ยกผานนะสกอตเวียผาน
ไงเส้นพอง
ไงเสียใครกันดิ
ฮะ
ไงเสียใครกันดิ
มีสองตัวไปแล้วตัวหนึ่ง คนไว้เงือบนะ พัดเพชรหน่อย
อู้ตัวเบลอเลย โอ้โหเมื่อกี้ครับใส่เกียร์รถไถแทบไม่ทันครับ โอ้ย หาเลยเมื่อกี้หาเลย ไปเลยครับ สองตัวครับเมื่อกี้ไม่รู้วิ่งไปไหนแล้วครับ ทีแรกก็กะว่าจะเจอหนูครับ โคนนี้ แต่ไม่ใช่ครับ เนี่ย งูมันอยู่ในรูหนูครับ เสียน็อตใส่เกียร์เกือบมา ใส่เกียร์รถเกือบไม่ทัน ไถต่อครับ วันนี้ครับไถขนาดไปนี่ครับ ถ้าไม่หนูก็งูครับสองอย่างครับ เจองูก่อนนะ สวยเลย นี่ทำไมมันไม่มีใบมีดหรือว่าเขาถอดถอดเก็บไว้หรือยังไง เกิดเป็นเมียนุ่นเนี่ยนอต น่าจะไม่มีหนูแล้วครับเพราะว่ามันมีงูอะ เนี่ยน็อตดักเกียร์ลำเตือนไหม รวมพวกรถรองรถ
รถโก
น้ำเกยเลย ปีปีเนาะ ปวดสามสอง แล้วปีทมทมละนู่นปะน้อย
อันได้จึงไง
ก็เลย
ขายเนาะ หัดยันเจ๊เนาะกรอยพาลบเจียตายตายถอยมันแต่แย่งว้า ดอกจึงตายจึง จบบเจีย
แต่จริงไปคืออันไหนกระดอ แข็งไงดู ก็ เอาไว้ตีโรตารี่ครับเลยไม่ได้ใส่ผานมาครับผม เพราะว่า รถมีหลายคันครับ เอาไว้ดันไว้ไถไว้ตีโรตารี่ครับคันนี้เอ้ยเออ เอาไว้ตีโรตารี่กับไว้ไถครับคันนี้ ไม่ได้เอาไว้ดันนะ รู้หนูรู้หนู เอาเอาเล่นท่ายาก ประมาณนี้ครับ โอเคครับก็คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับ ก็ขอสวัสดีครับ